สวัสดียามบ่ายครับ วันนี้อยู่ในไร่มะกรูดครับ ตอนนี้กำลังรดน้ำมะกรูดอยู่นะฮะ ก็ เป็นบรรยากาศ เงียบสงบครับ สบายๆ เอ่อผมเองปลูกพืชมาหลายชนิดนะครับ ล้มลุกคลุกคลานมาหลายชนิด ประสบความสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง เลิกไปบ้างอะไรไปบ้างก็ว่ากันไป แต่ มะกรูดเป็นพืชชนิดเดียวที่ผม รู้สึกว่าตัวเองทำมันได้ดีนะครับ แล้วก็คิดว่า จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใน อายุผมเนี่ย ในรุ่นผมเนี่ยตั้งใจว่าจะทำมันให้ได้ครบสิบไร่ จะดูแลมันไว้ให้ได้ครบสิบไร่ เพราะว่า เอ่อผมตั้งเป้าไว้ประมาณอายุสี่สิบนะครับ สี่สิบอยากจะมีสวนมะกรูดสิบไร่ที่ตัดใบได้พร้อมๆกันทีเดียวสิบไร่ วันนั้นมันคงเป็นวันที่เราน่าจะ หมดหนี้หมดสินแล้วนะครับ ชีวิตไม่ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายแล้วนะครับ ก็เลี้ยงนกอยู่บ้าน ค้าขายบ้างไปไปไปตลาดบ้างบางวันนะครับ แล้วก็ ตัดมะกรูดเป็นอาชีพหลัก คิดว่าสิบไร่ กับ ลูกสองคน แม่แล้วก็เมียเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ เลี้ยงกันรอด นี่นะฮะ ก็ฝันไว้ครับ แต่ก็ไม่ได้ฝันเฉยๆ ทำมันด้วย มะกรูด สภาพนี้ก็อีกไม่นานก็ตัดได้แล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ก็คุยกับแม่ค้าที่ซื้อประจำอยู่ว่าใกล้ตัดได้หรือยังนะครับ ก็บอกว่าจะตัดได้เดี๋ยวผมจะแจ้งไปนะครับ นี่ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับ เป็นเป็นพืชที่เอ่อราคาไม่ได้ สูงมากนักนะครับ ก็ ถือว่า เป็นน้ำซึมบ่อทรายครับ อยู่ได้นะครับ อยู่ได้ไม่ถึงกับรวย แต่ก็ ไม่อด ใจคิดว่า ถ้าพื้นที่สิบไร่เต็มไปด้วยต้นมะกรูด ก็อยู่ประมาณ สองพัน ต้นนะครับ สองพัน ต้น คิดว่าน่าจะเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ แต่ว่านะครับ ปลูกต้นไม้ไม่ว่าปลูกอะไรก็ใดๆก็ตามนะครับ ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ ที่เห็นใบสวยๆนี่ก็ไม่ได้แลกมา ด้วยความง่ายดายซะทั้งหมดนะครับ ก็ก็ต้องใช้ความเข้าใจกับมันพอสมควรนะครับ ศึกษากับมันมาหลายปี แล้วก็ ต้องค่อนข้างดูแลนะครับ ต้องค่อนข้างดูแล เพราะว่า เอ่อ มะกรูดเนี่ย เราขายความสวยนะครับ ใบต้องสวย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใบมันไม่สวยขายไม่ได้ราคา มันก็จะเป็นที่ต้องสำรวจแปลงทุกๆวันนะครับ ทำทุกๆวัน นี่นะครับ ใบ นี่นะครับ ดูดูแล้วคิดว่า มันน่าจะเหมาะกับครอบครัวผมมากที่สุดแล้วครับมะกรูดนะ พืช สวนครัวพืชสมุนไพรนะครับ แม่ก็ชอบนะครับทุกคนในบ้านก็ชอบนะเพราะว่า เอ่อมันการจัดการมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย เน้นการดูแลเอาใจใส่และความเข้าใจเท่านั้นเองนะครับ นี่ มะกรูดรดน้ำแม่รดน้ำกี่วันครั้งนะ
อาทิตย์ละสองครั้งก็พอ
อาทิตย์ละสองครั้งครับปกติแม่เป็นคนรดนะครับแม่เป็นคนรดน้ำนะครับแม่บอกว่า อาทิตย์ละสองครั้งก็พอนะครับ นี่ นี่นะครับจริงๆอาทิตย์ละหนก็พอนะครับแม่บอกแต่ว่าต้อง ต้องต้องรดเยอะๆหน่อย เออ อาทิตย์หนึ่งหนหนึ่งนะครับ แต่อย่างว่านะครับทำอะไรก็ต้องศึกษานะครับถ้า ถ้าไม่มีข้อมูลเลยเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง ทำอะไรก็ต้องดูแลนะครับเห็นว่าผมทำได้ดีนะก็จะทำตาม คือผมจะบอกว่า อย่างแรกเนี่ย มันมันต้องมีตลาดด้วยนะครับ มะกรูดเนี่ย ถ้าโหผลผลิตดีใบงามสวยงามเนี่ยแต่ไม่มีตลาดรองรับก็ ก็เท่านั้นนะครับปลูกไปก็เท่านั้นผมโชคดีครับอยู่ราชบุรีเนี่ย มันมีตลาด ผักอยู่ใกล้บ้านนะครับอะไรก็ขายได้นะครับบ้านผมเนี่ย มันจะเป็นยอดตำลึงผักบุ้งยอดสะเดา มันขายได้ทุกอย่างนะครับบ้านบ้านบ้านผมเนี่ยมันมันขายได้ทุกอย่างครับมันมีตลาด ใครจะทำอะไรนะครับก็ศึกษาดูตลาดนิดนึง ดูความเหมาะสมกับตัวเราเองด้วยว่าเฮ้ยพืชชนิดนี้มันเหมาะกับเราไหม มันมีตลาดรองรับไหมถ้ามีตลาดรองรับ ถ้ามีข้อมูล ดีมี ที่ดินที่ดีมีน้ำที่ดีก็ลุยเลยครับปลูกอะไรก็ได้ครับเอาที่ชอบเอาที่ใช่แต่ตัวผมเนี่ย ชอบแบบนี้ครับ ก็ จะทำมัน ให้ครบอย่างที่ตั้งใจไว้ครับเป้าหมายคือสิบไร่ ตอนนี้ปลูกไปแล้วทั้งหมดหกไร่ครับเหลืออีกสี่ไร่ ตอนนี้เก็บผลผลิตได้แล้วจริงๆเนี่ยสามไร่กว่า นี่นะครับสามไร่กว่าแล้วปลูกใหม่ไปแล้ว อีกสามไร่นะครับเป็นหกไร่กว่า ก็ตั้งใจจะปลูกให้ครบสิบไร่ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีปัญญานะครับ หลุดหนี้หลุดสินแล้วอาจจะเพิ่มถึงยี่สิบไร่ ทำเผื่อไว้อนาคตเผื่อ ลูกๆไม่มีงานทำนะครับเผื่อลูกๆไม่มีงานทำ ไม่รู้ว่าเขาจะไปกันได้แค่ไหนนะครับอย่างน้อยๆก็มีใบมะกรูดไปตัดขายนะครับ จะถูกจะแพงขอให้มีของขายครับ โอเคแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ